ZAAB TODAY
แขกรับเชิญวันนี้นะครับ ผมจะไม่พูดโปรยอะไรเยอะพบเลยดีกว่า ดรเอนนทวัฒน์สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สดๆเลย
พูด
ให้เวลาเต็มๆให้เวลาเต็มๆก็มาเยอะ
พูดหน่อยก็ได้เพราะว่า จริง ๆ แล้วพี่ก๊อฟผมบอกเลยนะ วันนี้เนี่ยวันเดียวรอบเดียวและครั้งเดียวเขาเรียกว่าเป็น
ฮะ
payday เปย์ใจเปย์ทั้งหมดหน้าตักนี้ให้ทุกคนที่กำลังชมอยู่
ครับ
แต่ต้องโทรให้ทันที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ เพราะว่า ยี่สิบสาม ชิ้นข้างหน้าดรเอวันนี้ ให้หมดหน้าตักเลย
โอ้โห
ให้เยอะมาก
วันเดียวรอบเดียวและครั้งเดียว
สุดยอด
แป้งตลับดำในตำนานทาทาตบตบกลิปในพริบตา สาม ตลับ แป้งตลับน้ำเงินให้อีก สอง รวมเป็น ห้า วันนี้สบู่เซรั่มให้ไปเลย สิบ เซรั่มขวดใหญ่อีก หนึ่ง ขวดใหญ่ๆ คนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำจุดดำจุดดื้อจุดอะไรต่างๆบนใบหน้า ทาตัวนี้แล้วล้างหน้าต่อด้วยสบู่เอาอยู่แน่นอน ถุงตะข่ายขัดผิวตีฟองอีก สอง ใบพาเลตแต่งหน้าวันนี้ สิบ ช่องสีรอบสุดท้ายนะจ๊ะ ลิปปาล์มดูแลริมฝีปากรับเพิ่มไปด้วยโลออนน้ำหอม สอง ขวดนี้รับไปแล้วหอมตลอดวัน ดูดีตลอดเดือน พร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ๆ ให้เฉพาะในรายการ ZAAB TODAY เท่านั้น รับทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทส่งฟรี
สุด
เฉลี่ย
ถูก
ยอด
ชิ้นละสี่สิบสาม
มาก
บาทไม่เคยมีในจักรวาลนี้
โอ้โห
วันนี้วันเดียวรอบเดียว ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ผมบอกเลยว่านี่คือความคุ้มค่าจริงๆ เวลามีความสวยเกาะอยู่ที่หน้าแล้วเราภูมิใจ เวลามีความสวยเกาะอยู่ที่หน้าแล้วเรามั่นใจ แต่ต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่ความมั่นใจของเราอย่างเดียวนะ เวลาเราเจอใครเดินไปเดินมาก็อยากให้เขาชมหน่อย ไม่ใช่ไปไหนไปไหนมาทำอะไรมาทำไมแก่จัง มีทั้งริ้ว มีทั้งขีด มีทั้งล่อง มีทั้งรอย มีทั้งปัญหาตีนกา มีทั้งปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ มีทั้งความหมองคล้ำต่างๆ คนหรือแมว บอกเลยว่าปัญหาต่างๆ แบบนี้ดรเอจัดการได้ด้วยแป้งตลับนี้ แป้งที่มีส่วนผสมของโสม แอสตาแซนทีน ผงไข่มุก ผงทองคำและผงขมิ้น แต่งหน้าไม่เป็น แต่งหน้าไม่เก่ง แต่งหน้าไม่เคยสวยสักทีมาทางนี้จ้ะแม่ วันนี้ดรเอจัดให้เลยนี่
เนียนเลยดูสิ
ฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ รูขุมขนที่กว้าง หนวดที่ยังไม่ได้โกน บอกเลยว่าสามารถจัดการได้เรียบกริบแบบนี้เลย เวลาเจอความมันบนใบหน้า บางคนบอกโอ้โหทำไมมันขนาดนี้ แต่เวลาเจอความเนียนบนใบหน้า ปิวไปจ้ะปิวไปจ้ะ เพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าหลายคนที่แบบอยากประหยัดเวลา เพราะว่าแป้งตัวนี้เป็นแป้งที่ครบจบในขั้นตอนเดียว โทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ได้แป้งไปทั้งหมด ห้า ตลับ ตลับดำเน้นปกปิด สาม ตลับจัดไป หนึ่ง ตลับใช้ได้ยาวๆประมาณ สองถึงสาม เดือนเซตนี้ใช้ได้ข้ามปี แป้งตลับน้ำเงินเน้นเติมระหว่างวัน เซรั่มคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆ จัดไปขวดใหญ่นะครับสบู่เซรั่มที่อื่นให้ก้อนเดียว วันนี้ให้สิบก้อน
สิบก้อนน่ะ
โอ้โห เยอะมาก
ทีมงานทำผิดหรือเปล่ายังงงอยู่เนี่ยแต่ไม่เป็นไรเห็นยังไงได้ไปอย่างนั้นสิบก้อนรับไปถุงตะข่ายขัดผิวตีฟองอีกสองใบพาเลตแต่งหน้าสิบช่องสีสวยมากลิปปาล์มดูแลริมฝีปากถ้าคุณเริ่มปากแห้งทาเข้าไปเลยโลออนน้ำหอมสองขวดสองกลิ่นนะครับแล้วก็กระเป๋าใบใหญ่ๆซึ่งใบใหญ่มากให้เฉพาะวันนี้และตอนนี้
ค่ะ
เจ็ดพัน กว่าไม่ต้องจ่ายวันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนๆจัดส่งฟรีรับกระเป๋าใส่เงินใส่ทองใส่ความสุขใส่ความสำเร็จใส่ทุกอย่างที่คุณอยากใส่รับไปด้วย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับรับทั้งหมดนี้จ่าย หนึ่งพัน จบเลยเป็นแป้งที่มาพร้อมการบำรุงผิวหน้าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆมาได้เลยดรเอทาแล้วเนี่ยบอกเลยนะครับว่า love มากเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้เขาจัดเต็มคนแต่งหน้าไม่เป็นแต่งหน้าไม่เก่งไม่มีเวลาในการแต่งหน้าบอกเลยว่าพอได้แป้งตลับนี้ไปเนี่ยไปไหนมาไหนมีแต่คนทักทำอะไรมาทำไมสวยจังแม่ทำอะไรมาทำไมดูดีจังเธอทำอะไรมาทำไมแบบดูเจิดจรัสเปล่งประกายได้ขนาดนี้แค่ทาแป้งไม่ได้ไปทำศัลยกรรมอะไรใดๆเหมือนกับคนไทยเป็นล้านคนทั่วประเทศที่ใช้แป้งตัวนี้แล้วใครยังไม่ได้ใช้ตกขบวนนะจ๊ะบอกเลยว่าวันนี้คุ้มค่ามากและคุ้มค่าจริงๆวิธีการง่ายๆจะบอกให้ต่อไปนี้คือขยี้ขยี้แบบนี้ตรงจุดที่อยากทาตรงจุดที่อยากปกปิดจะเป็นปานอยู่กลางหน้าก็ไม่ต้องกังวลจะเป็นมุมไหนมุมมุมหน้ามุมข้างมุมตะแคงยังไงก็สวยสามร้อยหกสิบองศายังไงอยู่บนหน้าเราบอกเลยว่าบางคนบอกว่าโอ้โหกันน้ำหรือเปล่าถามเข้ามาก็ฉีดให้ดูหน้าแม่ดรเอก็เห็นแล้วเมื่อกี้นะคุณผู้ชมนะมาดูหน้าดรเอต่อบอกเลยว่าตัวเนี้ยกันน้ำ และกันทุกอย่างมาให้แล้ว
อืม
นะครับไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดไม่ต้องกังวลว่าจะลอกไม่ต้องกังวลว่าจะล่อนเพราะ
อืม ครับ
อืม
ว่าพอติดหน้าแล้วติดเนียนติดทนติดนานและติดใจแน่นอนวันนี้บอกโปรโมชั่นให้เลยนะนานๆจะมาที ZAAB TODAY ทั้งทีวันนี้วันเดียวรอบเดียว
ค่ะ
ยี่สิบหก สิงหาคมรับไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ชิ้นได้รับแป้งไปทั้งหมด ห้า ตลับแป้งตลับดำเน้นปกปิดนะครับทาเข้าไปเลยทาง่ายมากติดเนียนมากและติดทนมากแป้งตลับน้ำเงินเติมระหว่างวันให้อีกสองเซรั่มคนที่มีปัญหาพวกฝ้ากระจุดด่างดำปกติขวดละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะมา ZAAB TODAY ทั้งทีวันนี้ไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าเฉลี่ยชิ้นละ สี่สิบสาม บาทเท่านั้นสบู่เซรั่มใช้คู่การล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกายเต็มที่ไปเลย สบู่มาพร้อมกับถุงตะข่ายขัดผิวและตีฟองตรงไหนดำตรงไหนด้านตรงไหนดื้อตรงไหนเริ่มเหม็นตรงไหนเริ่มหมองฟอกเข้าไปและขัดเข้าไปด้วยอันนี้คือเคล็ดลับนะแล้วก็ palette แต่งหน้าสวยมากสิบช่องสีนะจ๊ะทาตาทาแก้มและทาปากพูดง่ายๆทายังไงก็ต้องสวยอ่ะเพราะว่าครบเซตเลยแล้วเป็นสีที่ช่างแต่งหน้าชอบมากบอกทาแล้วเนี่ยโอ้โหใครได้แต่งผลิตภัณฑ์แบรนด์เดอเอแล้วเนี่ยมีแต่คำว่าสวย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 
สวย
แบบ
สวยมาก
จริง
นี้เลยคือต้องบอกเลยว่าวันนี้คุ้มค่าจริงๆทั้งหมดทั้งมวลพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ๆนะครับวันนี้จ่ายในราคาเพียงแค่
เออ
หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีปัญหาผู้หญิงมีอะไรบ้างชมพู่จ๋า
ก็เป็นรูขุมขนริ้วรอย
อ๋อรูขุมขนฝ้ากระจุดด่างดำความมันบนใบหน้าความหมองคล้ำความไม่สวยแม้กระทั่งความแก่ซึ่งคำนี้พูดค่อยๆก็เจ็บบอกเลยว่าพอใช้แป้งตัวนี้ไปนะคุณผู้ชมนะยิ่งแป้งตลับน้ำเงินเติมระหว่างวันนะคุณผู้ชมนะใช้ง่ายมากๆก็คือเนี่ยเติมเข้าไปเลยตรงไหนอยากสว่างตรงไหนอยากกระจ่างไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากและไม่ต้องคิดนานตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นแป้งหน้าไบรท์เป็นแป้งหน้าไบรท์และแป้งหน้าเนียนปัญหาใต้ตาปัญหาตรงไหนอยากให้มันแบบพุ่งๆขึ้นมาแป้งตลับน้ำเงินเอาอยู่มีส่วนประกอบเพิ่มเติมคือ
อืม
astaxanthin นะครับและที่สำคัญตัวนี้มีตัวไฮยาลูรอนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโดนเหงื่อแล้วนะหน้าก็จะรู้สึกตึงๆหน่อยๆโดนเหงื่อโดนน้ำแบบเนี้ยสัมผัสปุ๊บ ทำไมรู้สึกตึงจังอันนี้คือผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมบางคนแต่งหน้าไม่เป็นแต่งหน้าไม่เก่งไม่มีเวลาในการแต่งหน้าผู้ชายบางทีเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะพี่
อืม ค่ะ
ใช่ใช่
ก๊อฟเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลตัวเองนะวันนี้สำคัญที่สุดไม่ต้องไปหันพึ่งใครพึ่งตัวเองให้ได้ช่วยเหลือตัวเองให้สำเร็จเพราะว่าวันนี้คุณผู้ชมได้แป้งไปครบเซตครบสูตรเลยสวยมั่นใจ
อืม
ประทับใจและมีความสุขกับผลิตภัณฑ์เซตนี้แล้ววันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีเฉลี่ยชิ้นละ สี่สิบสาม บาทวันเดียวรอบเดียวและครั้งเดียววันนี้ payday วันนี้ดรเอให้รายการ ZAAB TODAY ที่เดียวเท่านั้นกับช็อปมาเนียที่จะได้รับความคุ้มค่าส่งตรงไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านทั่วประเทศจัดส่งฟรีนะครับวันนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางคุยกันได้กับ call center เลยขอส่งวันศุกร์ขอส่งวันเสาร์ขอส่งวันอาทิตย์ขอส่งวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มาได้เลยเต็มที่
ได้หมดอืม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ รับไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ชิ้นใช้ได้ทุกตัวดูดีได้ทุกเซตจะซื้อหนึ่งเซตจะซื้อสองเซตก็ได้แป้งเบอร์หนึ่งผิวขาวนะเบอร์สองผิวสองสีตอนนี้ call center บอกว่าสายเข้าแน่นมากถือสายรอก่อน ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาหน้าจอก็ได้จะได้เห็นสีแป้งกันชัดๆบอกเลยว่าดรเอใช้แป้งเบอร์สองนะสีผิวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนแป้งเบอร์หนึ่งก็จะขาวขึ้นมาหน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้เบอร์สองเป็นแบบนี้เบอร์หนึ่งจะขาวขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งวันนี้คุณผู้ชมได้ไปทั้งหมดยี่สิบสามชิ้นจ่ายในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีวันเดียวรอบเดียวครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย ศูนย์ ส อง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หนึ่งพัน บาท จัดส่งฟรีรับไปทั้งหมดนี้เลยคร
อ่าสุดย
ให้เยอะจริง
ับ
ๆ โอ้โหเยอะมากวันนี้เราคุ้มมาก
อด อยากผิวหน้าดีอย่างนี้นะต้อง
อืม
อ่ะ
ด็อกเตอร์เอเท่านั้นนะ
ใช่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
มาก
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ยินดีครับ สั่งให้ทันนะครับ มารอบเดียวรอบสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมากับสีสันโซเชียลค่ะ